อย่าบอกใครนะว่าเราติดดอยอ่ะ
พ่อแม่บอกได้ไหมครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาเป็นห่วง
ที่ทำงานพูดได้ไหมครับ
ห้ามเด็ดขาดโดนแซวแน่นอน
เพื่อนฝูงญาติสนิทอะพี่
โดนล้อแน่
แล้วถ้าบอกแฟนได้ไหมครับ
อยากโสดเหรอ
ก็ไม่
ห้ามพูด
คือจะหลุดไม่ได้เลยเรื่องนี้
หลุดไม่ได้เลยจะบอกได้แค่คนกลุ่มเดียว
ใครอะครับพี่
เจ้าหนี้เรา
ทำไมอะ
เขาได้ช่วยภาวนาให้ตลาดเขียวไง
นี่พี่ติดดอยจนเพี้ยนแล้วใช่ไหม